โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปไปกับเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันเนาะว่ามีกิจกรรมอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้าง โอเคครับสำหรับอันนี้ก็เป็น skin ที่จะเข้ามาใหม่เนาะเขาจะเป็น One Punch Man X กับ ROV เนาะ ก็น่าจะ มีแค่ Krixi แล้วก็ Error แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เราจำไม่ได้ว่าตัวอะไรนะ แต่ว่าเป็นตัวของไซตามะ โอเคก็เป็นการยืนยันการร่วมมือสุดพิเศษเนาะก็เหมือนกับที่เคยร่วมมือกับพวก Sword Art หรือพวก Bleach เทพมรณะเลยเนาะพวกเนี้ยก็น่าสนใจอยู่นะ สนใจแค่ skin ของ Krixi แต่ skin อื่นเดี๋ยวขอดูอีกทีแล้วกัน เพราะไม่ค่อยได้เล่นพวกตัวอื่นเลยอะ <laughs> โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวไปดูกิจกรรมในเกม ROV กันเนาะว่าวันนี้มีกิจกรรมใหม่อะไรอัปเดตกันบ้างไปดูกัน โอเคมาอันนี้ก็เป็นเตียวเซียนเนาะ Wave Diamond เนาะเป็น skin ที่สวยมากเรารีวิวไว้ในช่องแล้วใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ ว่าอยากรู้เสียเท่าไหร่ก็ไปดูกันได้ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูที่หน้ากิจกรรมต่อไปกันดีกว่า มา โอเคครับสำหรับกิจกรรมในเกม ROV วันนี้เนาะเป็นวงแหวนเวท Esteem กลับมาแล้วเพียง 60 คูปองรุ่นรับ skin มี 2 skin เนาะที่เขาโชว์ ไม่แน่ใจมี skin อีกหรือเปล่าเนาะก็มีไอริกับไวโอเลตเนาะ2 skin โดยวงแหวนเวท Esteem กลับมาแล้วเนี่ยเพียง 60 คูปองต่อการเล่น 1 ครั้ง หรือสามารถเก็บสะสมเหรียญ skin Esteem ไปแลกรับของรางวัลได้ในหน้ากิจกรรมนะ แล้วก็จะมาพร้อมกับแพ็คโปรโมชั่นเนาะพิเศษมาพร้อมกับแพ็คคัมภีร์ขั้นสูง ลดสูงสุดถึง 50% จำกัด 1 ครั้งเนาะ จาก 300 คูปองเหลือ 150 คูปองเผื่อใครสนใจเนาะสำหรับแพ็กเกจนี้ก็ลดราคาสำหรับหาเหรียญเพื่อจะสุ่มหา skin ระดับ Esteem เลยเนาะ ระยะเวลากิจกรรมก็คือ 24 ตุลาจนถึง 30 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะ ใครสนใจก็คลิกเลยนะ <laughs> เดี๋ยวนี้เรามารีวิวกิจกรรมนี้ให้ทุกคนดูกัน <laughs> โอเค ถ้างั้นพร้อมแล้วไปดูกันเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูที่หน้าต่อไปกัน โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวไปดูกันเนาะ อันนี้หน้า login ก็ยังสวยเหมือนเดิม <laughs> เห็นไอ้ skin ไอดอลก็คือสวยทุกอันเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูตรงลอตเตอรี่ก่อนเนาะ อันนี้เราก็ทำคลิปไว้ในช่องแล้วนะส่วนใหญ่ โอเค อยู่ตรงนี้เนาะ อ๋อ อันนี้ยังใช้ไม่ได้เลยอ่ะ ยังปรับปรุงไม่เสร็จเนาะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวไปดูตรงนี้หน่อย นะ อ่าฮะ เดี๋ยวออกไปดูตรงหน้ากิจกรรมแป๊บหนึ่งนะ ชึบ โอเค ก็เนี่ย skin สุดท้ายเนาะ ก็คือซินิสเทียมาที่ 31 อีกนานเลย <laughs> จะมีครบวงแล้วเนี่ย อันนี้ก็รับ skin ดีแลกกันฟรีเนาะ โอเค ก็เก็บสะสมเหรียญกัน อันนี้อย่าลืมมาเล่นกันนะ แล้วก็มาเอาฮีโร่กันด้วยอย่าลืม <laughs> โอเค ก็ เล่นทุกตัวถึงวันนี้เนาะอย่าลืมนะทุกคน เผื่ <laughs> อใครอยากลองเล่นตัวไหนเป็นพิเศษดู โอเค น่าจะ ไม่มีอะไรเท่าไหร่เนาะเท่าที่ดู โอเค เดี๋ยวไปดูที่หน้าร้านค้ากัน skin อันนี้ก็ไปแลกก่อนไปเล่นนะ <laughs> อันนี้ Ultimate อันนี้วงแหวน Esteem เนาะก็มีอยู่2 skin ที่บอกไปก็มีแค่ Violet กับไอริเนาะใครสนใจก็มาเล่นกันได้นะ ใช้ 19 เหรียญเนี่ย โอ้ก็พอๆกับของลิเลน่าก่อนหน้านี้เลยเนาะ อันนี้นินจากับ skin ไอริเราทำคลิปรีวิวไว้ในช่องแล้วเผื่อใครสนใจนะ อันนี้เราก็ทำรีวิวไว้ละ โอเค ก็โอ้อันนี้ Shopee Food X ROV เนาะโอ้รับส่วนลด <laughs> ก็น่าสนใจอยู่นะ <laughs> อ่าฮะจำกัด1สิทธิ์สำหรับบัญชีผู้ใช้ เดี๋ยวเผื่อลองไปสั่งกินดู <laughs> ก็น่าจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดูในหน้าร้านค้ากัน โอเค โอเค เดี๋ยว กดเข้ามาแล้วนะ ในหน้าร้านค้า โอเคเขาก็โปรโมทด้วย skin ของ Violet เนาะ Tiger Happy Golden Dragon <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูตรงชุดแนะนำตรงนี้เนาะ จะเป็นแพ็คคัมภีร์ ไม่ใช่ <laughs> กดผิด อันนี้ของวูคองเนาะ อยู่นี่ เดี๋ยวลองกดดู โอเค ชุดสุดคุ้ม เปิดเพื่อรับคัมภีร์ขั้นสูง 50 ชิ้นเนาะ ก็จากอย่างที่บอกไปก็จาก 300 คูปองเหลือ 150 คูปอง ใครสนใจก็มาเล่นกันได้นะ <laughs> ก็มันก็ลดราคามาครึ่งหนึ่งอะเผื่อใครสนใจ โอเค ก็ยินดีด้วยนะครับ ได้รับทั้งหมด 1 ชิ้น คัมภีร์ขั้นสูง 50 ชิ้น เดี๋ยวไปสุ่มในหน้ากิจกรรมกันเนาะ
I'm just too hot to handle.
ปิ้วปิ้ว <laughs> โอเค เป็นที่หน้าลอตเตอรี่กันนะ อันนี้ก็เราก็ทำคลิปส่วนใหญ่ไว้ในช่องละ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ นี่ โอเค อันนี้เนาะ วงแหวน Esteem ก็อย่างที่บอกไว้ อุ้ย อันนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม อันนี้คือร้านค้าพเนจรกับลอตเตอรี่ เดี๋ยวกลับมาที่ไอ้นั่นดีกว่า กิจกรรมวันนี้ โอเค ก็คือวงแหวนเวท Esteem เนาะ ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่วันนี้ถึงที่ 30 เรามาดูอัตราการออกกัน ไม่ใช่เนาะ โอเค เลื่อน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  นี่ วงแหวน Esteem 24 ตุลาจนถึง 30 ตุลาเนาะ เล่น 1 ครั้ง 60 คูปอง 1 ครั้ง 60 คูปองเนาะ skin ถาวรโอกาสออก 0.10% เย่ <laughs> ก็คือไม่ต้องหวังเลยเนาะ มันออกยากจริงๆ มาหวังนี่อันนี้ดีกว่า เหรียญ skin Estimate 59.90% เดี๋ยวมาดูอันนี้กันว่าจะออกเยอะแค่ไหน แต่ว่าโอกาสการออกค่อนข้างน่าสนใจนะ เพราะว่ามันเยอะกว่าอีโมจิแล้วก็เอฟเฟกต์หรือชิ้นส่วนหลุยที่ 40% น่าสนใจตรงการออกเหรียญเนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเล่นกิจกรรมพวกนี้ก็หวังเอาไปแลกมากกว่าเนาะที่หวังจะได้ skin เพราะว่าออก skin ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่มันออกยากจริงอะ 0.10% ยากยาก <laughs> ยากเหมือนไม่อยากให้ <laughs> <laughs> หรือเปล่าเนาะเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวมาดูการแลกเปลี่ยนรอบนึงนะ ก็อย่างที่บอกไปก็อ้าว <laughs> อย่างที่บอกไปก็ใช้ 19 เหรียญทั้ง 2 skin เลยทั้ง Violet แล้วก็ไอริตอกย้ำเผื่อใครอยากได้ 2 skin นี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูของรางวัลตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะ เนี่ยตรงเนี้ย กดเพื่อดูของรางวัล ก็อย่างที่บอกไปมี skin ของ Violet skin ของไอริ เหรียญ Esteem 20 เหรียญ 5 เหรียญ 3 เหรียญ 2 เหรียญ แล้วก็เหรียญ Esteem 1 เหรียญเนาะ ก็ <laughs> ถ้าได้เหรียญ Esteem 20 เหรียญก็น่าสนใจอยู่ <laughs> แต่โอกาสออกมันยากอะ่ะ ให้ดูอ่ะเดี๋ยวมาดูของรางวัลตรงนี้ทีสิ โอเค ของรางวัลทั้งหมดที่มีโอกาสได้รับ ก็มี skin ของ Violet กับ skin ของไอริเหรียญ Esteem 1 ชิ้นถึง 20 ชิ้น กล่องชิ้นส่วน 500ถึง750 rune เอฟเฟกต์7วัน แล้วก็อีโมจิ7วัน ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูรีวิวกันนะ
Let's cap it all off with a bang.
ประมาณนี้เนาะสำหรับ2 skin ในกิจกรรมนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูในการสุ่มแล้วกันเนาะว่าการสุ่มครั้งนี้จะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวนี้เราจะมาสุ่มให้ดูแล้วกันเนาะสำหรับอันนี้ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวมาดูนั่นเนาะสำหรับอันนี้ เขียนอะไรดี เราเขียนว่า Esteem เนาะแต่ว่ามันอ่านยากนิดนึง <laughs> โอ้ ออกมาแค่2เหรียญเองเนาะ <laughs> แล้วว่าโอกาสออก skin ค่อนข้างยากเลยเนาะ ที่เหลือก็เป็นเอฟเฟกต์วันกับอีโมจิ ได้ rune ยังดูมีประโยชน์กว่าอีก <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูเนาะก็ อันนี้มันใช้ 19 เหรียญเนาะได้มา 2 เหรียญ ทุกคนคิดว่าคุ้มไหม150 คูปองได้มา 2 เหรียญ โอ้โห กว่าจะถึงก็เราว่าค่อนข้างยากเลยเนาะ ใครที่สนใจก็ลองไปสุ่มดูก็ได้นะเผื่อจะโชคดีกว่าเรา อาจจะได้ที 20 เหรียญเลยก็ได้ <laughs> โอเค ก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เราก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยเรา <laughs> อันนี้หน่อยเดี๋ยวมาเอามาแลกกันก็ได้เนาะเรื่องโค้ดอันนี้ <laughs> จะได้สะสมของไปด้วยกัน อันเนี้ย <laughs> เนี่ยแต่ skin ดีแลกก็น่าสนใจนะ เพราะน่าจะได้ทุกคนนี่ เราจะฝากทุกคนนี่หน่อยนะ เดี๋ยวเราจะ ก๊อปลิงก์เอ้ยก็เรียกว่าก๊อปโค้ดไว้ที่ใต้คลิปนี้เนาะก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวมาแลกกันก็ได้นะ เดี๋ยวเราช่วย <laughs> แล้วก็อันนี้ Valor Pass เราก็ได้ถึง <laughs> เลเวล 90 แล้ว เย่ ก็เดี๋ยวคิดว่าในอนาคตอะเราว่าเราจะมาสุ่มอันนี้ทุกคนดูเนาะเดี๋ยวรอเก็บสะสมค่าผลงานให้ได้เยอะๆก่อนเดี๋ยวจะมาสุ่มอยากรู้เหมือนกันว่าจะได้ skin เมื่อไหร่ <laughs> โอเค ถ้าใครอยากรู้ก็มาดูไปพร้อมกันแล้วกันว่าคลิปจะอัพตอนไหนเดี๋ยวขอดูแต้มเรื่อยๆนะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ก็มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ก็ถ้าใครรู้ว่าร้านค้าพเนจรมาเมื่อไหร่ก็บอกเราด้วยนะ เราก็อยากลองสุ่มเหมือนกัน แล้วก็คิดว่า skin ไหนของ Violet หรือ Iris อันไหนน่าแลกกว่ากันก็บอกหน่อยเพื่อเราจะเป็นแนวทางในการที่ว่าเราจะสุ่มต่อดีไหมนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ เย้